91 สนทนา ตื่นมาให้
วันนี้มีโอกาสดีทีเดียวนะคะได้มาที่อำเภอท่าอุเทน เราได้ยินคำว่าอสม.หรือย่อมาจากอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านกันมานานทีเดียวนะคะและช่วงโควิด -19 แพร่ระบาดเนี่ยบทบาทของอสม.เด่นชัดมากขึ้นจริงๆแล้วเรามีอสม.มาตั้งแต่ปี 2520 นะคะเพราะฉะนั้นก็จึงมีอสม.ทั่วประเทศเนี่ยเกือบล้านก็ประมาณ 800,000 กว่า แล้วทุกคนทำงานด้วยหัวใจจิตอาสาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะพอมีเงินให้นิดๆหน่อยๆนะคะเป็นสินน้ำใจแต่ยังไงก็ตามอสม.เนี่ยเป็นพลังหนึ่งของสังคมที่จะช่วยดูแลหมู่บ้านหน้าที่ของอสม.มีทั้งเรื่องของการแก้ข่าวร้ายกระจายข่าวดีนะคะแล้วก็ออกไปให้ความรู้ให้ประชาชนได้รับทราบไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บหรือการดูแลกันและกันในสังคมนี่เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมทีเดียวค่ะวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับอสม.ประจำอำเภอท่าอุเทนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ อสม.อำเภอท่าอุเทน ตำบลท่าอุเทนนะคะ ของหมู่ 5 ชื่อนางดอกไม้พรหมเพ็ง เป็นอสม.มา 20 กว่าปีแล้วค่ะ เป็นจิตอาสารักษาความมันปลอดภัยความอะไรนี่แหละความที่หัวหน้ามอบหมายให้มาดูแลคนไข้ แล้วก็มาดูแลคนที่มาจากทางโน้นทางนี้มาถามทุกสุขนี่แหละค่ะ ก็ ให้ความร่วมมือจากมาคัดกรองจะเดินทางมาไกลก็มาคัดกรองมาทำคัดกรองส่ง เจ้าหน้าที่นะคะอสม.ก็ไม่มีอะไรแล้วก็จิตอาสาก็มีแค่นี้นะคะ
ในช่วงที่โควิด -19 กำลังระบาดนะคะบ้านเราเป็นที่กล่าวขวัญถึงแล้วก็ถูกจัดอันดับว่าเป็นประเทศที่อยู่ในอันดับที่ 4 ของโลกที่มีการดูแลจัดการโควิด -19 ได้อย่างดีทีเดียวแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยที่ช่วยประเทศชาติดูแลนะคะคืออสม.ซึ่งทำงานด้วยจิตอาสาเงินดาวเงินเดือนไม่มีค่ะ ทำเองด้วยหัวใจเต็มที่ของการเสียสละของผู้เสียสละนะคะลองเล่าให้เราฟังนิดนึงค่ะว่าในช่วงโควิด -19 ที่ระบาด มีการระบาดขึ้นมาเนี่ยนะคะอสม.ทำงานอย่างไรบ้าง
ไปเข้าเวรคัดกรอง คนที่มาตลาดคนที่มาซื้อจับจ่ายขายของคัดกรอง อุณหภูมินะคะแนะนำให้ใส่แมสใส่ ผ้าปิดปากผ้าอนามัยนี่แหละค่ะ ก็เขาก็ให้ความร่วมมือดีนะคะอำเภอท่าอุเทนนะไม่มีเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
แล้วเรื่องเวลาถ้าในสถานการณ์อื่นที่ไม่มีการระบาดของโควิด -19 ล่ะคะทำอะไรบ้างคะ
ก็เดินเลาะตรวจลูกน้ำยุงลายตามหมู่บ้าน ตรวจลูกน้ำยุงลายตามหมู่บ้านแล้วก็ดูแลคนไข้ถ้าคนไข้เจ็บป่วยก็แนะนำให้เขาไปหาหมอไปดูแลนี่เนี่ยค่ะอสมนี่ ลูกน้ำยุงลายนี้คัดทุกอาทิตย์ <laughs>
หลักการทำงานของอสมที่บอกว่ามีหัวหน้าใครเป็นหัวหน้าและเราเนี่ยที่เป็นอสมทั้งหลายมาจากไหนเป็นใครคะ
เนี่ยค่ะ หัวหน้ามาจากโรงพยาบาลสถานีอนามัยค่ะหัวหน้านะเขาก็จัด หัวหน้าสถานีอนามัยมาดูแล มาแนะนำให้ไปหาหมอดังนั้นอย่างนี้ไปดูแลคนไข้ไปดูแลลูกน้ำยุงลายกลัวไข้เลือดออกมันสมัยนี้ไข้เลือดออกมันระบาดนะคะ แต่ท่าอุเทนไม่มี <laughs> ท่าอุเทนผ่านโปรดนะคะ
ก่อนหน้าที่จะมาเป็นอสมทำอะไรมาก่อนคะ
ค่ะ ทำนาเลี้ยงลูก แล้วทุกวันนี้ก็ทำนาอยู่ทำสวนอาชีพเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะ
ค่ะแล้วเลี้ยงลูกล่ะคะทราบว่าลูกไปทำงานกรุงเทพด้วย
ไปทำงานก็เลี้ยงลูกก็เลี้ยงนี่แหละที่เรียนหนังสืออุเทนพัฒนาแกก็ไปสอบก็ทำงานกรุงเทพอยู่คนหนึ่ง คนหนึ่งทำงานอยู่กรุงเทพอยู่ไอขนส่งรังสิตกรุงเทพค่ะ
ค่ะ แล้ว การทำงานอสมเนี่ยมัน คือเราได้เห็นสีหน้าแววตาที่มีความสุขในการทำงานเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นจิตอาสาด้วยเงินก็ไม่ได้
เงินก็เขามีเดี๋ยวนี้เขามีค่าตอบแทนแล้วค่ะค่ะเดี๋ยวนี้เขามีค่าตอบแทนแล้วเดือนละ1,000
เอาเลยคะ
บาทแต่ก่อนไม่มีจริงๆเดี๋ยวนี้เขามีแล้วแต่สมัยทักษิณมานี่ค่ะเดือนละ1,000 บาทนะคะ
อืม
เขาก็ทำงานด้วยจิตนะคะด้วยใจจริงเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
อาสานะคะ
มีนอกเหนือจากที่ต้องเดินออกตรวจไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ไหนก็ตาม เรื่องลูกน้ำยุงลายหรือว่าในช่วงนี้โควิด -19 เนี่ย เหมือนเวลาที่ถ้าหากมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นมีคนมาเคาะประตูให้ไปช่วยเหลือบ้างไหมคะนอกเวลางานของเรา
ไปค่ะไปช่วยเหลือนะคะ
โอ้ ค่ะ
ตอนเช้ามาก็7 โมงก็ไปเข้าเวรที่หน้าตลาดไปเข้าเวรคัดกรอง
อืม
อาทิตย์ละครั้ง
ค่ะ
อืมสับกันไปเปลี่ยนกันไป
สับกันไปเปลี่ยนกันไปอสมท่าอุเทนนี่ก็ไปกันทุกคนละค่ะ
อืม
ก็สับเปลี่ยนกันไปวันละ4 คนมันคัดกรองอยู่ที่หน้าตลาดละ2
อืม
จุด
อ๋อค่ะ
ค่ะ
จุดละ2 คน
อ๋อคัดจากอะไรคะ
คัดจากไอ้เครื่องยิงอุณหภูมินี่แหละค่ะคัดคนที่มาเดินตลาดที่มาซื้อกับข้าว
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อ่ะที่จะถามคือเขาคัดคนที่จะมาสมัครเป็นอสมเนี่ยคัดจากไหน
ไม่ค่ะก็ผู้ใหญ่บ้านพวกนั้นนี่เขาก็คัดมาจากหมู่บ้านนี่แหละค่ะ
คัดเลือกมาว่าอ้าวคุณมาเป็นนะ
อะไร ค่ะ ค่ะเขาถามความสมัครใจก่อนค่ะถ้า
หรือเราสมัคร อ่า
อ๋อ
ถามความสมัครใจเป็นได้ไหมเพราะว่าแต่ก่อนน่ะจิตอาสาจริงๆน่ะมันไม่มีเงินค่าตอบแทน
อื
ม
ก็ทำได้ตอนก่อนเนี่ยก็จะทำมานานนี้เพราะว่าพ่อเป็นผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ก็เลยได้ทำมาตั้งนานเลยทำมาแล้วหมอเขาก็ไม่ให้ออกเขาบอกว่า
อื ม
บางครั้งก็ได้ไปบางครั้งก็ไม่ได้ไปเวลาไม่ว่างเราก็
ค่ะ
จริงๆเราก็ไม่ได้ไปร่วมนะเราเจ๊ก็ได้ไปวันนี้ เราก็เสียสละเนี่ยเราก็ต้องไป เขาก็เลยไม่ได้เอาออกฉันทำงานมานี้40 กว่าปีแล้ว
เออมีจิตมุ่งบริการอะเนาะค่ะ
จ้า
อืม
บริการเขาก็เลยไม่ให้เอาออก
อื
นะคะ
มค่ะบอกถึงความภาคภูมิใจ
ค่ะ
ที่ได้มาเป็นอสมแล้วบอกให้เราทราบหน่อยว่าชื่อเต็มๆของอสมที่เราภาคภูมิใจเนี่ยคืออะไร
คืออาสาสมัคร ค่ะคืออาสาสมัคร อันประชาชนอาสาสมัครหมู่บ้านนี่แหละภาคภูมิใจแค่เขามาเราเสียสละเราให้ความร่วมมือเขาเราเสียสละ งานการเราไปช่วยเราคือบอกให้ ทราบข่าวอะไรก็รายงานอย่างเงี้ยค่ะจิตอาสาจริงๆเนี่ยเขาถึงเอาเป็นนานแค่นี้
อืม
ต้องเสียสละนะเราไม่ได้ว่าได้ค่าตอบแทนขึ้นไปนี่ไม่เป็นอย่างนั้นค่ะไม่ค่าตอบแทนก็ไป
อืม อื
ค่ะ
หมอชวนก็ไปเฮ็ดงาน
ม
ไอ้นี่ก็ไปพัฒนาพัฒนาเลยเขาก็เรียกเข้าไป
เอา เอาเว้าย้อได้ด้วยป่ะ
อืม
ค่ะ
อ่ะ
อ่ะทีนี้เดี๋ยวจะให้พูดภาษาย้อหน่อยนะ เป็นคนย้อเป็นคนท่าอุเทนเกิดที่นี่เนาะ อยู่มานานแล้วอ่ะชวนคนที่มาเที่ยวท่าอุเทนหน่อยว่าจะมาเที่ยวอะไรบ้างที่ท่าอุเทน
ชวนจะขอบคุณค่าที่อันนี้เว้าย้อเด้อค่ะเด้อถ้ามาชวนมาเที่ยวท่าอุเทนนี่ท่าอุเทนมีวัดพระธาตุท่าอุเทนริมโขงสวยผู้ ไอริมโขงสวยวัดพระธาตุงามมาไหว้พระธาตุวันศุกร์ถ้าใครเกิดวันศุกร์คือวัดพระธาตุท่าอุเทนนะคะ
ค่ะ แล้วที่บอกว่าชาวนครพนมเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในประเทศ
<laughs>
ความสุขยังไงคะ
จะ ความสุขที่มีเพียบพร้อมอากาศก็ดี คนก็ให้ความร่วมมือเข้าใจกันอย่างนี้นะไม่มีทะเลาะเบาะแว้งกันขนาดนั้นก็มีความสุขเท่าที่นครพนมนะ นครพนมเมืองน่าอยู่อยู่แล้วค่ะมาเชิญชวนเที่ยวเด้อท่าอุเทนริมโขงสวยค่ะ <laughs> พระธาตุงามนะคะมาเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> ค่ะ เนาะพี่ดอกไม้พรหมเพ็งค่ะค่ะอาสาสมัคร จิตอาสาของเราทำงานด้วยหัวใจของผู้ให้ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับการมาเยือนสวัสดีค่ะ